ถัดมานะครับจะเป็นการฝึกเตะตรงของคาราเต้นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเตะนะครับ เราต้องมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อขา ถ้าไม่อบอุ่นขาให้มันพร้อมก่อนนะครับ แล้วเรามาเตะเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บขาได้ง่ายนะครับ ก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการซ้อมได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเรามาอบอุ่นร่างกายกันอีกสักนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือการย่อขานะครับ เวลาเราย่อขานะครับ ไม่งอเข่าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แต่ใช้ลักษณะของการหย่อนก้นลงไปเหมือนกับเรานั่งยองๆนะครับ เหมือนกับเรานั่งยองๆนะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ ทำสัก5ครั้ง10ครั้งนะครับ กระโดด ทีนี้นะครับ ต่อไปยืนตัวตรง ขาชิดกัน เอามือไพล่หลังไว้นะครับ มือเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่ก้นของเรา ให้เราเอาส้นเท้านะครับ ดีดขึ้นมาด้านหลัง แบบนี้นะครับ ให้ส้นเท้าเนี่ยแตะโดนมือนะครับ โดยที่เวลาเรายกขานะครับ พยายามให้ตัวท่อนบนของเรานั้นอย่าขยับนะครับ ไม่ให้ดีดขาแล้วตัวแล้วโยกไปโยกมานะครับ ตัวท่อนบนไม่ขยับ ขยับแต่ข้างล่าง ขาข้างหนึ่งตึง ยกขาดีด ยกขาดีด แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ยกเข่าไปข้างหน้านะครับ แต่ยกขาดีดมาด้านหลังนะครับ ยกขาดีดมาด้านหลัง อันนี้คือฝึกกล้ามเนื้อข้อพับตรงนี้นะครับ ทำพร้อมๆกัน อิช นี่ ซัม ชี โก ลก ชิช ฮัช คิว จู ผมหันหลังให้ดู อิช นี่ ซัม ชี โก ลก ชิช ฮัช คิว จู อิช นี่ ซัม ชี โก ลก ชิช ฮัช คิว จู อายาเม ท่านี้นะครับเป็นการฝึกให้เรารู้สึกของกล้ามเนื้อนะครับ บริเวณตรงช่วงข้อพับตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ดีดมันขึ้นมานะครับ พับมันเข้ามา เกร็งมันเข้ามานะครับ ก็คืออยู่นี้แล้วเราก็เกร็งหดมันขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ดีดขึ้น แบบนี้นะครับ ให้เราจับความรู้สึกของการหนีบตรงช่วงนี้เอาไว้นะครับ หนีบมันเข้ามานะครับ ถัดมา เมื่อเราจับความรู้สึกของการหนีบตรงนี้ได้แล้ว ต่อไปเราจะฝึกเรื่องของการแทงเข่ายกขึ้นนะครับ ยกขึ้น เวลาเรายกขึ้นนะครับ ข้อเท้าเราเนี่ยต้องยกแบบนี้ด้วยนะไม่เอาแบบนี้นะ ไม่กดปลายเท้าลงนะครับ ให้เรายืนแบบนี้ เรายกขึ้น ยกข้อเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราเอามือวางไว้อยู่บริเวณช่วงหน้าอก ด้านหน้าตัวแบบนี้นะครับ ไม่เอามือลงนะครับ ยกเข่าขึ้น ให้ตีโดนมือนะครับ ให้ตีโดนมือนะครับ โดยที่เวลาเรายกเข่าขึ้นมาเนี่ย ไม่ก้มตัว ตัวเราตรงๆ ตัวข้างบนตรงๆ ขยับแต่ขาขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ ขยับขาขึ้นมาอย่างเดียว ไม่เอามือลงมาตีแบบนี้นะครับ เอาขาขึ้นมา เอาเข่าขึ้นมาโดนมือนะครับ เอาเข่าขึ้นมาโดนมือ เวลายกนะครับ ไม่กางเข่าออกแบบนี้นะครับ ยกขึ้นมาตรงๆ ยกขึ้นมาตรงๆ ยกมาตรงๆ ลองทำพร้อมๆกันนะครับ ขาชิด มือวางไว้หน้าตัว ยกเข่านะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะอิช นี่ ซัม ชี โก ลก ชิช ฮัช คิว จูเวลาเรายกขานะครับ ให้เราหนีบกล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วย เหมือนกับเราบีบขาแบบนี้ แต่เราแทงเข่าไปพร้อมๆกันนะครับ ดังนั้นไม่ใช่ยกขาแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเรายกขาแบบนี้เราไม่มีการหนีบ เราไม่ได้หนีบช่วงนี้นะครับ หนีบตรงนี้ด้วย ถ้าเราไม่หนีบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ หนีบขาขึ้นมานะครับ หนีบขาขึ้นมา หนีบตรงนี้นะครับ หนีบตรงนี้ เอาใหม่นะครับ พร้อม อิช นี่ ซัม ชี โก ลก ชิช ฮัช คิว จูถัดมานะครับ ถ้าเราไม่เอามือมาเป็นเป้าในการแทงเข่าขึ้นให้ใช้เข่ายกขึ้นมาติดตัวได้เลยนะครับ เช่นแบบนี้ นะครับให้ติดตัวนะครับติดตัวได้เลยนะครับเหมือนเดิม ขาไม่กางออกแบบนี้ไม่ก้มตัว นะครับตัวตรงๆยกเข่าขึ้นมาติดหน้าอกตัวเอง นะครับลองทำดูผมหันข้างให้ดูนะ อิช นี่ ซัม ชิ โก โร ชิช ฮัช คิว จู อิช นี่ ซัม ชิ โก โร ชิช ฮัช คิว จู ยาเมะ ต่อไปนะครับเราจะฝึกการเกร็งข้อเท้านะครับ เท้านะครับ เวลาเราจะเตะนะครับเราจะต้องหัดยก นิ้วเท้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยกนิ้วเท้าขึ้นมาแบบนี้ ยกเท้าขึ้น อันนี้นะครับจะเป็นการฝึกเกร็งช่วงบริเวณหน้าแข้งนะครับ เป็นการฝึกเกร็งหน้าแข้งเพื่อยกนิ้วนะครับให้นิ้วมันยกขึ้นมา เวลาเราเตะนะครับเวลาเราเตะตรง เราจะไม่เตะเสยขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เราจะยกขาขึ้น เราจะเอาปลายเท้าตรงนี้นะครับเตะยืดออกไปนะครับ ยกขึ้นเตะยืดออกไปนะครับเป็นการแทงออกไปข้างหน้าตรงๆ เป็นการแทงออกไปด้วย จมูกเท้านะครับ ยืดออกไปแบบนี้นะครับ ยืดออกไป ยืดออกไป ยืดออกไปไม่ใช่สะบัดขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สะบัดไม่ใช่สะบัด ไม่ใช่เหวี่ยงขึ้น ไม่ใช่เหวี่ยงขึ้นแบบนี้แต่ยกขาขึ้นมาแล้วนะครับ ยกขาขึ้นมาแล้วยืดออกไปนะครับ ยกขาขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ยืดแทงออกไปเลย นะครับ ยกขาขึ้นมาแล้ว เหยียดขาแทงออกไปนะครับ อันนี้คือการเตะตรงแบบของคาราเต้นะครับ ไม่ใช่สะบัดแบบนี้ ไม่ใช่สะบัดแบบนี้นะครับยกข้อเท้าขึ้น แล้วก็ยกนิ้วเหยียดออกไปแล้วดึงเข้านะครับ ยกขานะครับเข่าชี้ตรง เหยียดขาออกแล้วดึงกลับ แล้วก็วางนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรา หาเก้าอี้หรือว่าผนังบ้านนะครับ จับเอาไว้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้ว เราฝึกเรื่องของการสะบัดขาก่อนนะครับ ฝึกเรื่องของการสะบัดขา ตอนนี้เรายังไม่ต้องตั้งนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเตะแบบงุ้มข้อเท้าสะบัดขึ้นแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าแบบนี้ง่ายกว่า นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังทำไม่ถูกต้อง ลองฝึกเตะสะบัดขาแบบนี้ให้ได้ก่อน เมื่อเราเตะแบบนี้ได้แล้ว เราค่อยมาฝึกเรื่องของการยกข้อเท้าขึ้นแล้วเสียบแทงออกไป นะครับ ทีนี้ยืนตัวตรง จับผนังไว้หรือว่ามีเก้าอี้ก็จับเก้าอี้เอาไว้นะครับ ยกขาซ้ายขึ้นนะครับ เวลาเรายก เราจะต้องหนีบกล้ามเนื้อบริเวณช่วงนี้ไว้ หนีบมันเข้ามานะครับ นับหนึ่งนะครับ สะบัด สะบัดเสร็จปุ๊บ ออกให้สุด แล้วดึงกลับเข้ามานะครับ เกร็งตรงช่วงบริเวณนี้ไว้เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะครับ ผมทำด้านข้างให้ดูนะครับ ขาข้างขวานะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะครับ เวลาเตะไม่เหวี่ยงขึ้น ไม่เหวี่ยงขึ้นแบบนี้ เข่าเราอยู่ตรงนี้สะบัดออกมากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ เข่าเราอยู่ตรงนี้เตะปุ๊บกลับมาอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ เป็นแบบนี้ หรือว่า เหวี่ยงแบบนี้นะครับ อันนี้คือการฝึกสะบัดขานะครับ ให้เราเน้นเกร็งตรงช่วงนี้เล็กน้อยนะครับ งุ้มปลายเท้าลงก่อน เกร็งตรงช่วงนี้ ดีดสะบัดปุ๊บดึงกลับมาหนีบไว้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ขาซ้าย เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะครับ อิช นี่ ซัม ชิ โก ลก ชิช ฮัช คิว จู เปลี่ยนข้าง อิช นี่ ซัม ชิ โก ลก ชิช ฮัช คิว จู ยาเม อันนี้นะครับเป็นการฝึกสะบัดนะครับ เตะตรงด้วยการสะบัดปลายเท้านะครับ เราจะใช้หลังเท้าตรงนี้ในการเตะขึ้นไปนะครับ ท่านี้เป้าหมายในการเตะจะไม่เตะสูงนะครับ เพราะว่าการเตะในลักษณะนี้คือการผ่าขึ้นนะครับ เราจะใช้ในการเตะเป้านะครับ ผ่าขึ้น ผ่าขึ้น ไม่เหวี่ยงแบบนี้นะครับ เรายกขาขึ้นแบบนี้ สะบัดออกไป การเตะนะครับจะแบ่งเป็น4จังหวะ ยก เตะ เก็บ วางนะครับ ยก เตะ เก็บ วาง ยก เตะ เก็บ วาง 4 ขั้นตอนนี้จะต้องทำต่อเนื่องกัน ไม่ลัดขั้นตอนกันนะครับ ไม่ใช่ ยกปุ๊บเหวี่ยงขึ้นแบบนี้นะครับ ยกก็คือยกขึ้นมาทั้งเข่านะครับ ยกขึ้นมาทั้งเข่าเลยนะครับ ยกขึ้นมาแล้วสะบัด แล้วก็วาง สะบัดก็คือเตะแล้วก็เก็บแล้วก็วางนะครับทำให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ทีนี้นะครับให้เรายืนตรง ยกเตะเก็บวางนะครับ ทีละข้างซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ทำช้าๆนะครับพร้อมนะครับ อิชยกเตะเก็บวาง นี่ยกเตะเก็บวาง ซ้ำ ชี โก้ ลบ ชิช ฮัช คิว จู ผมทำให้ดูด้านข้างนะครับ อิช นี่ ซัม ชี โก ลบ ชิช ฮัช คิว จู ข้อควรระวังนะครับ ไม่ใช่เตะแล้วทิ้งขาลงมาแบบนี้ ยกเตะเก็บแล้วค่อยวางนะครับ เตะแล้วเก็บแล้วค่อยวาง นะครับ ไม่ใช่เหวี่ยงขึ้นมา แบบนี้นะครับ ต้องยกขึ้นมาก่อน เตะเก็บวาง และในขั้นตอนการเตะทั้งหมดนะครับ ไม่ก้มตัว ไม่ก้มตัวแบบนี้นะครับ ตัวตรงๆ หน้าตรงๆ คอตรงๆ ยกขาเตะขึ้นมา พยายามอย่าให้ข้างบนตรงนี้ขยับนะครับ อยากจะเตะปุ๊บเตะออกไปเลยนะครับ อย่าก้มลงมาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับการฝึกเตะในวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราจะฝึกในทักษะเหล่านี้ หลายๆ ครั้งให้เราเกิดความเคยชินแล้วเราค่อยพัฒนาเป็นทักษะอื่นๆต่อไปนะครับ มาทบทวน นะครับ ผมสอนไปถึงแค่นี้นะครับ ที่เหลือตอนนี้คือทบทวนการเตะนะครับ พร้อมกันโยย ผมเอาขาลงก่อน นะครับ พร้อมนะครับ ขาชิด เตะซ้ายเตะขวานะครับ สลับกัน อิช นี่ ซัม ชี โก ลบ ชิช ฮัช คิว จู อิช นี่ ซัม ชี โก ลบ ชิช ฮัช คิว จู อายาเม